สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Nick Yuri Master เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิว ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน บาเรตต้า เอ็ม เก้า เอ สาม นะครับ ของค่าย SRC นะครับ นี่ครับกระบอกนี้ครับ ในกล่องจะเป็นกล่องพลาสติกนะครับ พลาสติกแข็งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแกะกล่องมาให้ดูกันเลยนะครับ แกะกล่องมา ตัวปืน แมกกาซีน แล้วก็คู่มือมีเพียงแค่นี้นะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ นี่ครับ บาเรตต้า เอ็ม เก้า เอ สาม สีทรายกระบอกนี้สวยมากนะครับ นี่ครับ ทดสอบความปลอดภัยก่อนครับ กระสุนอยู่ใน ลำกล้องหรือเปล่าครับ ปืนปลอดภัยนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นศูนย์ในไซส์นะครับ นี่เวลาเล็งจะเล็งแบบนี้นะครับ จุดแต้มสีขาวสามจุดนะครับ จะเล็งแบบนี้นะครับ ระบบ safety ไกก็ไม่ลั่นนะครับ เหนี่ยวไกก็ไม่ลั่นนะครับ safety มัน มันไม่ลดนกนะครับ นี่ครับ มีรางที่คากินี่ เลเซอร์ไฟฉาย มาติดตั้งตรงนี้ได้เลยครับ มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ มีเกลียวปลายลำกล้อง นะครับ ถ้าเอาตัวเกลียวปลายลำกล้องออกแล้วก็เอาใส่เลเซอร์มาใส่นะครับ สามารถเพิ่มความยาว แล้วก็เพิ่มความแรงกระสุนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จะทดสอบ เอ็ม เก้า เอ สาม นะครับ กระบอกนี้นะครับ กับบรรจุกระสุน ยี่สิบ นัดนะครับ ลืมบอกไปว่าบรรจุกระสุนมีเพียงแค่ ยี่สิบสาม นัดนะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับ ยี่สิบนัดหมดนะครับปืนเคลียร์ครับ นี่ครับกระสุนหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะทดสอบความเร็วกระสุนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้จะมาทดสอบความเร็วกระสุน ห้านัดนะครับตอนนี้ผมเอาเครื่องวัดความเร็วเป็นโทรศัพท์นะครับ มาเป็นตัวเครื่องวัดความเร็วกระสุนครับส่งผมใส่ไปแล้วห้านัดนะครับมาทดสอบกันเลยนะครับ นัดที่หนึ่ง สามร้อยสี่สิบเก้าครับ นัดที่สอง สามร้อยสี่สิบห้าครับ นัดที่สาม สามร้อยสี่สิบห้าครับ นัดที่สี่ สามร้อยห้าสิบเก้าครับเดี๋ยวดูนัดสุดท้ายครับ นัดที่ห้า สามร้อยห้าสิบแปดครับ เอาละครับการทดสอบของผม จบเพียงแค่นี้ วันนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ